สวัสดีค่ะทุกคน ไปค่ะ เข้าป่ากับพี่ย่า ตะกร้าน้อยห้อยศอกอีกเช่นเคยค่ะทุกคน นี่ค่ะ จริงๆแล้วมันต้องมีอีกนะ นี่ค่ะ ถอดถุงมือแล้วนะจ๊ะ ถ้ามีเวลาเดินเยอะกว่านี้จะได้เยอะกว่านี้อีก อ่อนๆ อันนี้เห็ดผึ้งหวานค่ะ โอ้ยดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย ทุกคน สวยมาก โอ้ นี่ค่ะ เป็นหนอนจ้ะทุกคน สองดอกค่ะ ผึ้งตีนหมีเหมือนกัน โอ้ เป็นแมงค่ะทุกคน เสียดาย ดอกนี้น่าจะรอด ดอกนี้ได้ค่ะ นี่จ้ะ ดอกนี้ได้ หัวไม่สวย หัวแตก แต่ไม่เป็นไรเขาอร่อย เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ ดอกระฆังกระจุ๋มกระจิ๋ม นี่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ ไม่ใช่ มันมีคนมาเดิน มันมีคนมาเดินก่อนพี่ค่ะนะ เห็นรอย หัวน่าจะได้นะ นี่ ได้แต่หัวก็เอา เขาอร่อย ทุกคนเห็นดอกนั้นไหม แต่พี่ย่าไม่ได้ดูตรงดอกนั้นค่ะ พี่ย่ามองเลยไป มันเป็นเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะ นี่จ้ะเห็นไหม นี่ พี่ย่ามองมานี่ นี่ค่ะ สิ่งที่เราต้องการ วันนี้ได้เห็ดเยอะมาก นี่ค่ะ มาดูดอกนี้ค่ะ ดอกแตกน่าเกลียด น่าจะเป็นเห็ดผึ้งตีนหมี ไม่ได้ค่ะ เขาแก่เกินไป เอาไว้เหมือนเดิม นี่ทุกคนข้างๆกัน นี่ค่ะ ข้างๆดอกเมื่อกี้เห็นไหม นั่น ใกล้ๆกันเลย ดอกนี้ได้ งามอ่อน เข้าป่านี่ไม่มีผิดหวัง นี่ค่ะ ดอกนึง นี่ค่ะ อยู่ตรงทางน้ำไหลเลย โอ้นั่นอีกดอก นะ นี่ค่ะ เมื่อคืนฝนตกเขาได้น้ำฝน เห็ดน่ะ พอได้น้ำฝนนะทุกคน ขึ้นเร็วมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปขูดออกล้างออกดีๆค่ะทุกคน ทำลาบเห็ดอร่อยมากเห็ดชนิดนี้ ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ งามมาก อุ้ย เห็ดเยอะจริงๆ เดินวนอยู่ตรงที่เดียวนะนี่ พี่ย่าคิดว่ามีคนมาเดินแล้วล่ะ ก่อนหน้าเรา แต่เขาคงไม่เห็นเห็ด พี่ย่าคิดว่านะ หัวเขาเหมือนใบไม้อะทุกคน เจออีกแล้วค่ะอย่างงาม สองดอกนะคะ นี่ค่ะ ผึ้งตีนหมี โอ้ได้เห็ดอร่อยวันนี้ดีใจจัง เนื้อหนากรุบกรอบอร่อยค่ะ นี่จ้ะ ทุกคนคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ สวยมาก เขาต้องมีอีกค่ะทุกคน เขาต้องมีครอบครัว นี่ค่ะ โอ้ย อุตส่าห์เดินลิ่วๆมา เห็ดเกลือค่ะ ไม่เอา ได้เยอะแล้ว ไป พี่ย่าจะพาออกจากป่าแล้วค่ะ เห็ดตับเต่าค่ะ โอ้ ทุกคนเห็ดผึ้งหวาน ดูค่ะ โน่นโน่นโน่นมีดอกเล็กอยู่ เดี๋ยวไปเอาสองดอกค่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีก โอ้ อันนี้แก่ค่ะ อันนี้แก่ อุ้ย ขาแน่นว่ะ อุ้ย อย่าเอาเลย นี่ค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย ทุกคน สวยมาก เป็นหนอนจ้าทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งข้างทาง อันนี้เห็ดตับเต่าค่ะทุกคน เอาค่ะ ได้อยู่นะ ไป อุ้ย งาม ผึ้งตีนหมีจ้ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ โอ้ย อีพ่ออีแม่ นี่ดอกนึง โอ้ย อันนี้เน่าแล้ว อันนี้ไม่เอา ดอกใหญ่นี่ได้เฉย นู่นอีก ความเน่าทิ้งทุกคน ป๊าด เสียดายเน่าทิ้ง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเลือด ไม่เอาค่ะ ผึ้งหวาน โอ้ยอยากมีเวลาเดินเยอะกว่านี้จัง ถอดถุงมือแล้ว กำลังจะพาออกจากป่า ตาเหลือบมาเห็นพอดี โอ้ย เยอะมาก ทุกคน เยอะมากจากเห็ดผึ้งหวาน ค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงฝาก thumb like เพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ Tanya Diary's Life ด้วยนะคะทุกคนค่ะ Have a nice day ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องต้มก่อนนะคะ สามารถปรุงอาหารแป๊บเดียวได้เลยค่ะ เขาสามารถกินสดได้กินเป็นสลัดได้นะจ๊ะ บางคนอาจจะไม่รู้เทคนิคตัวนี้นะคะ ซึ่งร้านอาหารอิตาเลียนน่ะเขาจะมีวิธีทำของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเห็ดผึ้งหวานเมนูของเขาอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะซอสเห็ดผึ้งหวานนะเขาทำแบบ คือเขาจะใช้ดอกตุมๆในการทำซอสนะคะ พี่ย่าทำเป็นค่ะทุกคน เคยทำนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นี่ค่ะ ดอกนึงก็อิ่มแล้ว ดอกเดียวนี่อิ่มเลยค่ะ แล้วพี่ย่าก็จะใส่ไข่ด้วยนะลูกหนึ่ง ผัดแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะเห็ดผึ้งหวาน เมื่อวานพี่ย่าก็ทำเมนูหนึ่งนะคะ เป็นแกงไก่บ้าน แกงไก่เหนียวใส่เห็ดผึ้งหวาน ใครจะกินหลายๆดอกก็ได้นะ แต่พี่ย่ากินดอกเดียวก็อิ่มแล้วจ้ะทุกคน ซอสสำหรับใส่ข้าวผัดนะ พี่ย่าใส่สองซอสนี่ค่ะทุกคน สองอย่าง เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เห็ดผึ้งหวานแป๊บเดียวก็ได้แล้วทุกคน ไม่จำเป็นต้องไปต้มไปนู่นนี่นั่น แป๊บเดียวกินเขาได้แล้วค่ะ แค่เขายุบยุบลงไป เขาก็เหมือนเห็ดแชมปิญองแล้วล่ะค่ะ พี่ย่าชอบกินแบบไม่สุกมากนะคะทุกคน คือถ้าสุกมากแล้วอ่ะมันจะนิ่มไง ถ้าแบบเอาแบบสุกๆดิบๆแล้วมันจะแบบกรุบๆมีความกรุบนิดนึงของเห็ดอ่ะทุกคนพี่ย่าชอบแบบนั้นนะ พี่ย่าก็กินของพี่ย่าแบบนั้นมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ ทำไมถึงไม่มีใบเขียวๆใส่ต้นหอมผักชีนู่นนี่นั่น แล้วแต่คนชอบ ใครชอบก็ใส่ลงไป ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เอาที่สะดวกค่ะ เราสะดวกแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะทุกคน พี่ย่าสะดวกของพี่ย่าแบบนี้ค่ะ หั่นลงไปเลยจ้า วิตามินดีต่อร่างกายที่มาจากธรรมชาติอะดีที่สุดค่ะ แอปเปิลนี่ก็คือมาจากต้นของพี่ย่าเองนะคะ มาจากต้นของเราเอง เห็ดก็เก็บมาจากธรรมชาติเช่นกันค่ะ ไข่ก็ซื้อไข่อูโคโลกิกส์ก็คือไข่ไร้สารนะคะ ไข่ที่แบบว่าเขาเลี้ยงตามธรรมชาติอ่ะ มันจะแพงหน่อยนึงนะ แต่ว่ามันก็โอเคค่ะ ถ้าเรากินแล้วสบายใจเนาะ ใครที่หลักห้าขึ้นไปที่จะต้องดูแลสุขภาพอย่างพี่ย่านี่ก็ จัดไปค่ะทุกคน ปลูกผักกินเองอะไรกินเอง ยิ่งอยู่เมืองนอก ยิ่งทำตัวติดดิน ยิ่งทำตัวแบบว่า อยู่กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ใกล้ชิดธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนค่ะ เมืองนอกนอกเมืองอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ บ้านนอก ใช่แล้ว บ้านนอก พี่ย่าอยู่บ้านนอกค่ะทุกคน อยู่เมืองนอกและก็อยู่บ้านนอก <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดเห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้แค่เอามาประดับตกแต่งให้เพื่อนๆได้ชมกันเฉยๆ เพราะพี่ย่าไม่มี ผักในการประดับตกแต่งนะคะทุกคน ก็เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ข้าวผัดเห็ดผึ้งหวานจ้าคุณผู้ชม มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะ เห็ดเนี่ยล้างแล้วเป็นอย่างดีนะคะทุกคน เห็ดเหล่านี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ น้ำพริกค่ะทุกคน น้ำพริก น้องสะใภ้ส่งมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่ย่าจะมาทานข้าวผัดเห็ดผึ้งหวานให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าพี่ย่าเอาเห็ดมาแล้วมาทำอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ที่พี่ย่าผัดให้ดูเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็จะมาชิมให้ดู ได้ความหวาน ได้ความกรุบกรอบของเห็ดนะคะ แล้วก็จะได้ความเปรี้ยวอมหวานของแอปเปิลที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะทุกคน ได้ความมันของไข่ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยมากๆค่ะ เห็ดผึ้งหวานมันทำได้หลายเมนูค่ะทุกคน พี่ย่ามีอบแห้งเอาไว้เยอะเลยนะคะ ก็พี่ย่าจะฝากไปให้น้องชายกับน้องสะใภ้ได้ทานกันนะคะ เพราะว่าน้องเขาน่ารักกับพี่ย่ามากๆเลย เขา support พี่ย่าค่ะ <laughs> ส่งข้าวของน้ำพริกอะไรต่ออะไรมาให้พี่ย่าได้กิน รู้สึก happy ค่ะทุกคน happy กับครอบครัว <laughs> นะ พี่ย่ามีน้องสามคนนะคะ ชื่อจีต้า ไก่ตั๊ก ไก่ติ๊กนะคะ แล้วก็มีน้องสะใภ้สองคนนะคะ ชื่อคุณรุ่ง แล้วก็ชื่อคุณแอนนะคะ ซึ่งครอบครัวเราจะค่อนข้างผูกพันกันนะ ถึงจะเงียบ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 กัน แต่ก็รักกันอยู่ค่ะ <laughs> รักกันค่ะ รักกัน รักกัน ทุกคนต้องรักกันเนาะ ก็ยังไงพี่ย่าฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ